ภูมิธรรมยอมรับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย เข้าพบและได้พูดคุยถึงเรื่อง F-16 จริง ย้ำไทยเลือก Gripen ข่าวจริงไม่มีมั่วแน่นอนค่ะ โดยในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงกรณีที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ได้เข้าพบเมื่อวันที่ 16 ตุลาที่ผ่านมา บิ๊กอ้วนก็ได้เผยว่าก็ได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกันในหลายเรื่อง รวมทั้งได้พูดคุยในประเด็นเครื่องบินขับไล่ F-16 ด้วย เกี่ยวกับปัญหาข้อจำกัดและศักยภาพของประเทศไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการพูดคุย โดยทางสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะช่วยเหลือไทยในการดำเนินการต่างๆ และทางเราก็ได้ขอขอบคุณในความเอื้อเฟื้อไปแล้ว ทั้งนี้สิ่งสำคัญของทางฝ่ายไทย คืออยู่ที่เงื่อนไขข้อจำกัด พร้อมกันนี้ก็ได้กำชับไปยังกองทัพให้ดูว่า มีสิ่งใดที่เป็นความร่วมมือกับสหรัฐ และเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนอีกบ้าง เพราะไม่ได้มีความร่วมมือด้านอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความร่วมมือทางด้านอื่นๆอีกด้วย ขณะที่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผบ.ทอ.ระบุถึงกรณีที่บริษัทล็อกฮีดมาร์ตินได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนผ่านระบบซูมเกี่ยวกับโครงการเครื่องบินขับไล่ F-16 ว่า น่าจะเป็นการนำเสนอข้อมูลซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางโครงการจัดซื้อเครื่องบิน Gripen ฝูงใหม่ของกองทัพอากาศที่ได้ข้อยุติไปแล้ว และในอนาคตก็ยังมีความร่วมมือในหลายส่วน ซึ่งกองทัพอากาศก็ยังมีแผนจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ในฝูงถัดไปอีก นี่ก็เป็นการปฏิเสธแบบนิ่มนวลแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นจากทางไทยเรานะคะ ยังไงก็ยังยืนยันคำเดิมว่าก็ยังเป็น Gripen ส่วนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยังนำเสนอเพราะว่าก็ถือได้ว่าก็ยังมีโอกาสตราบใดที่ไทยยังไม่ได้ลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นสัญญา เขาก็มีโอกาสที่จะนำเสนอส่วนเราก็มีโอกาสที่จะรับฟังโดยไม่ปิดกั้น ทั้งนี้ฝ่ายไทยเราก็ได้ย้ำว่าโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ ผ่านขั้นตอนการพิจารณาจากคณะกรรมการทอ.มาแล้วซึ่งได้เลือกเครื่องบินขับไล่ยะ 39 Gripen EF จากสวีเดน แต่ไทยยังมีโครงการจัดหาอากาศอื่นๆเช่น เครื่องบินโดยสารภารกิจ VIP เป็นต้น อีกทั้งช่วงปี 2577 ถึง 80 จะอยู่ขั้นตอนการเตรียมปลดประจำการเครื่องบิน F-16 กองบินที่ 4 ซึ่งไทยก็พร้อม ดูข้อเสนอไม่มีปิดกั้นใดๆ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากแอดมินของเราอีกท่านดีกว่าค่ะ
ก็ยอมรับจากในข่าวที่ได้ล่าสุดที่ผ่านมาบิ๊กอ้วนของเราอ่ะท่านบิ๊กอ้วนของเราก็ว่าพูดคุยนะกับท่านทูตอเมริกาประจำประเทศไทย และในเรื่องราวในนั้นน่ะเนื้อหาในนั้นก็หนึ่งในนั้นก็มี F-16 ด้วยซึ่ง ยังไงยังไงอ่ะ Gripen เนี่ยทอเราก็ได้เคาะเลือก Gripen แล้วแต่ในช่วงเวลาเนี้ยถ้าเป็นฟุตบอลก็ถือว่าเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แน่นอนท่านทูตสหรัฐที่ประจำประเทศไทยท่านก็ต้อง เดินหน้านะเสนอ Offset Policy ต่างๆเข้ามาให้อยู่แล้วแต่พวกเราก็มั่นใจนะว่า ในที่สุดแล้ว รัฐมนตรีต้องอนุมัติแน่นอนครับเพราะยังไงยังไงผู้ใช้ก็คือทอไทยเรา
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอเพราะว่าตราบ่ใดที่ยังไม่ลงสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเขาก็ยังมีโอกาสยังมีความหวังว่างั้นเถอะ
ใช ใช่เขาก็ยังมีความหวัง
ส่วนไทยเราก็ ยอมรับฟังไม่ปิดกั้น แต่ยังไงก็เทใจให้ Gripen อยู่แล้ว
ดูจากคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านผู้ชมหลากหลายหลายๆท่านก็แนวทางเดียวกันนี่แหละ นะคืออยากให้ทอไทยเรามี Gripen E นะเข้ามาประจำการรวมถึงแอดด้วยนั่นแหละนะก็ ลุ้นและเชียร์ ให้ทอไทยเราเนี่ยมี Gripen E เนี่ยเข้าประจำการแทน F-16 ฝูงที่ปลดประจำการไป ยังไม่จบก็ไม่ว่ากันในเมื่อมีเวลา ทาง F-16 เขานำเสนอมาก็ผมก็คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็คง รับฟังข้อเสนอนั่นแหละครับนะฮะแต่ว่าถ้าปักใจแล้วก็คงเลือก Gripen E นี่แหละที่พวกเราเชียร์กันนี่แหละไม่ใช่แต่เพียงพวกเราเชียร์นะเราไปดูคอมเมนต์นะฮะหลากหลายนะที่แสดงความคิดเห็นมาดูสิ
<laughs> ก็เป็นว่าในความคิดเห็นส่วนตัวเรียกได้ว่าข้อเสนอก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีค่ะ แต่Gripenของเราก็มีข้อเสนอที่ดีกว่าเช่นกันแล้วที่สำคัญ ไทยเราก็ได้เลือกไปแล้ว แต่ทางสหรัฐเขาก็บอกมาว่าเขาก็รู้อยู่แก่ใจ ทางสหรัฐเขาก็ได้กล่าวมาว่าเราก็ทราบดีว่ากองทัพไทยประกาศเลือกเครื่องบินลำอื่นไปแล้ว แต่เราก็เชื่อ ว่าข้อเสนอออฟเซ็ตที่ปรับปรุงใหม่ แต่ทางสหรัฐเขาก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้นะคะว่า เราทราบดีว่ากองทัพอากาศไทย ได้ประกาศเลือกเครื่องบินลำอื่นไปแล้ว แต่เราก็ยังเชื่อว่า ข้อเสนอออฟเซ็ตที่ปรับปรุงใหม่ จะเสนอคุณค่าเชิงยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับการป้องกันประเทศ และเศรษฐกิจระยะยาว และสนับสนุนกระบวนการจัดหาของไทยที่กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้าย หรือว่าโค้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าประเทศไทยจะตัดสินใจอย่างไร เราก็ยังจะพร้อมเป็นพันธมิตรกับประเทศไทยและสนับสนุนประเทศไทยต่อไป
คือทาง F-16 สหรัฐเขาก็ยังมีความหวังอยู่ ก็เสนอมาก็ไม่เป็นไรครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาไว้พิจารณานะแต่อย่างที่พูดนั่นแหละว่าก็ต้องเชื่อมั่นน่ะเราก็ต้องเชื่อมั่นผู้ใช้งานน่ะอย่างทอไทยเราอ่ะเป็นผู้ใช้งานน่ะ เราก็ต้องเชื่อมั่นผู้ใช้งานใช่ไหม โอกาสหน้ายังมีโอกาสหน้ายังมีหาพลาดโอกาสนี้ใช่ไหม F-16 ก็ยังมีโอกาสหน้านะโอกาสหน้าก็ยังหวังนะเอา F-35 มาแข่งก็ดีกว่านะ F-16 ก็เก็บไว้ก่อน